ชุดสืบสวนและสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีอุดรธานีนิมนต์พระและลูกศิษย์ที่อยู่ในเหตุการณ์ในวันเกิดไฟไหม้บริเวณกุฏิพระอาจารย์สุดใจทันตะมโน อดีตเจ้าวาดวัดป่าบ้านตาดที่มรณภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมเพื่อจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใช้ประกอบสำนวนการสอบสวน พันตำรวจเอกวิทย์มุทศิลป์ผู้กำกับการกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีเป็นหัวหน้าชุดลงพื้นที่แล้วก็จำลองเหตุการณ์ในวันนี้โดยจะเริ่มตั้งแต่วัดขนาดความกว้างความสูงของกุฏิรวมไปถึงทิศทางของเปลวไฟที่ไหม้ค่ะ ส่วนบรรยากาศภายในวัดป่าบ้านตาดเช้าวันนี้ศิษยานุศิษย์ก็ร่วมกันทำบุญตักบาตรเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับพระอาจารย์สุดใจหลังเสร็จสิ้นพิธีบรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงาและในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมทางคณะสงฆ์จะหารือร่วมกับคณะกรรมการมูลนิธิเสียงธรรมถึงแนวทางในการบริหารจัดการหลังวัดปิดบัญชีที่มีชื่อของพระอาจารย์สุดใจเป็นเจ้าอาวาสเมื่อวานนี้รวมไปถึงการแต่งตั้งเจ้าอาวาสวัดรูปใหม่แทนพระอธิการสุธรรมสุธรรมโมซึ่งทำหน้าที่รักษาการเจ้าอาวาสในขณะนี้ค่ะ